สวัสดีทุกคนและตัวเองในอนาคตวันนี้มาอัปเดตหน้างาน การสร้างบ้านสวน feel คาเฟ่ feel บ้านสวนพอเพียง กำลังดำเนินการมาถึงขั้นตอนทำรั้วหน้าบ้านแล้ว ตอนนี้กำลังหาช่างทำโรงจอดรถอยากได้โรงจอดรถแบบจอดสี่ยังไม่มีแบบที่ถูกใจ หาแบบอยู่ เนาะถ้ามีก็แนะนำติดต่อกันเข้ามาได้เลย หลังบ้านก็จะเป็น feel นี้ หลังบ้านเราเหลือพื้นที่ไว้กว้างมาก เพื่อที่ตั้งใจว่าจะทำเป็นเอาน็อกดาวน์มาลงเป็นน็อกดาวน์2ชั้น อยากได้ชั้นบนเป็น มีห้องกระจกมีดาดฟ้าที่จะให้เป็นน็อกดาวน์เพราะว่าเผื่อเราไม่ได้จะเอาไว้ที่นี่ตลอดอาจจะย้ายไปอีกที่นึง หรือว่าอนาคตวิวหลังบ้านมันไม่สวยแล้ว เราก็จะได้ ยกได้เนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะถ้ามี ทุ่งนายังไม่เกี่ยวข้าว ต้นคลิปก็จะดูสวยมาก นี้ช่างก็วันนี้เราเข้ามาเนาะเราก็ เลี้ยงไอติมพี่ๆเขาที่มาทำงานช่างคนงาน ทั้งหมดเลยประมาณ 20 กว่าคนวันนี้ น่าจะถึง เพราะว่ามีช่างมาเคลียร์หน้าดินหน้างานด้วย แล้วก็เคลียร์นั่งร้าน แต่ก็มีการแก้งานเกิดขึ้นนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรว่ากันไปตามหน้างาน ก็บรรยากาศจะเป็น feel ทุ่งนาทุ่งหญ้าคือเราต้องการ feel แบบนี้นะ ที่ตรงข้ามนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นออฟฟิศเพราะว่าท่านเจ้าของเขาจะขายเนาะเราจะสร้างเป็นออฟฟิศอยู่ตรงข้ามเลย